ระหว่างเงิน 2,000 บาทกับของขวัญน้องไอซ์จะเลือกอะไร ให้เขย่าแล้วทายดูก่อนว่ามัน
<laughs> ทายก่อนทายก่อนคืออะไร
ถ้าเกิด
คิดว่ามันคืออะไร
อันนั่งขนาดนี้ก็ต้องเป็นตุ๊กตาของสัตว์
เอ้ย
อุ้ยตุ๊กตา 2-3ตัวเลยเหรอ
เฮ้ย อาจจะเป็นสิ่งที่น้องไอซ์ชอบก็ได้นะ
เปิดออกมานี่จะเป็นสกอตไบรท์ผงซักฟอกนะคะลูกค้า
เออ <laughs> สรุปเลือกอะไร
เงิน 1,000 บาทกับของขวัญ
เอางี้เดี๋ยวให้เลือกดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวผมคุณพ่อผมขอ อ่ะน้องไอซ์มานั่งกับพี่ดาวเอาสรุปอันไหน
มี 2อย่างที่จะให้น้องไอซ์เลือกนะคะ
อ่ะ
ระหว่างของขวัญกับเงิน 1,000 บาท
กับเงิน 1,000 บาท น้องไอซ์จะเลือกอะไร
น้องไอซ์จะเลือกอะไร
อุ้ย <laughs> เอา
ระหว่างเงิน 2,000 บาทกับของขวัญน้องไอซ์จะเลือกอะไร
ของขวัญ
อุ้ย
ให้เลือกอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้เลือกอีกรอบหนึ่งว่าจะเลือกอะไรคะ
อ่ะโอเคอ่ะ
อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ พี่ดาวซื้อให้น้องไอซ์นะคะ ตื่นเต้นไหมคะเดี๋ยวเขย่าก่อนให้ทายก่อนว่ามันคืออะไรให้เขย่าแล้วทายดูก่อนว่ามันคืออะไร
แกะเลย <laughs> ทายก่อนทายก่อนคืออะไร
ทาย คิดว่ามันคืออะไร
ถ้าเกิด คิดว่ามันเป็น อันนั่งขนาดนี้ก็ต้องเป็นตุ๊กตาของสัตว์
เอ้ย
อุ้ยตุ๊กตา 2-3ตัวเลยเหรอ
เฮ้ย อาจจะเป็นสิ่งที่น้องไอซ์ชอบก็ได้นะ
เปิดออกมานี่จะเป็นสกอตไบรท์ผงซักฟอกนะคะลูกค้า
เออ <laughs> เอามาลองดูแกะดูแกะดู
เอาแกะ ตื่นเต้นไหมคะ
แกะดีๆนะลูกแกะดีๆอ่ะเดี๋ยวให้พี่ดาวช่วยแกะ
O
อุ้ย
O L O L
อุ้ย
อุ้ย
O
อุ้ย
L O L
อุ้ย
มันคืออะไร
L O L ค่ะ
LL คืออะไรลูก
ตุ๊กตา
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เฮ้ยสีม่วงด้วยเข้ากับชุดเลย
วันนี้ใส่
ชอบสีม่วงไหม
ชอบค่ะ
ดูชุดก็สีม่วง
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะมีรู้ไหมคะมันจะมีทั้งหมด4แบบ
ค่ะ
แต่หนูได้แบบนี้
ไหนขอดูหน่อย
นี่
อ๋อ
อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้น้องไอซ์นะคะ อันนี้เป็นของขวัญจากพี่ดาวนะคะ
กล่องสุ่มแล้วเนี่ยเขาเรียก
โอเคค่ะ
อันนี้เห็นน้องไอซ์บอกว่าชอบ LOL พี่ดาวเลยไปซื้อมาให้นะคะ
สีม่วงด้วย
ขอให้หนูเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะคะ เป็นที่รักของทุกคนนะคะ
แล้วขายของเก่งๆนะ
ค่ะ
แล้วก็ขายของให้เก่งๆนะคะ
ลูก
Happy Birthday ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
<laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
จุ๊บด้วย
เอ้ย
ขอให้พี่ดาวขายดีให้ดีๆเหมือนกันนะคะ
เอ้ ย
พี่ดาวเอาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ทำไมน่ารักจังเลย
ไหนไหน
เป็นของขวัญวันเกิดหนู
แยกกันแล้ว ไหนแกะยังไงอ๋อมันต้องแกะข้างหลังแล้วก็ดึงออกมาโอ้จะนอนกอดไหมเนี่ย
จะนอนกอดไหมคะ
กอดค่ะ
จะมีที่เก็บไหมเนี่ยตุ๊กตาเต็มบ้านแล้วมั้งเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ L L อะไร L O L
L O L ปกติถ้าตอนเด็กหนูจะชอบเรียกแบบนี้ O L O L
O L
โอ้ย
โอ้ยดูผมสวยมาก
สวยมาก
ไหนขอดูหน่อยดาว
มันเป็นของหนูค่ะ
นี่
เฮ้ย
น้องไอซ์ลองจับแต่งตัวหน่อย
อุ้ย
ยังไม่หมดค่ะ
สวยไหม
เออ
สวยไหมเนี่ย
สวยค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
สีม่วงเข้ากับชุดมาก <laughs> น่าจะขลุกกับสิ่งนี้ทั้งวัน
สวัสดีจ้าไอซ์
ฉันแป๊บนึงรอฉันแป๊บนึง
<laughs> ป๊าดทรงไอ้นี่เลยมากเลย
อันนี้คือ
slender มาก
ทรงเซเลบมากค่ะ
<laughs>
ทรงเซเลบมาก
อุ้ยยังไม่หมดนะ
เฮ้ย
ของใครเนี่ย
ค่ะ
พี่ดาวของใคร
อันนี้เอาไหมคะ
เอาค่ะ
ระหว่างเงิน 1,000 บาทกับตัวนี้น้องไอซ์จะเลือกอะไรคะ
อันนี้
อีกรอบนึงค่ะระหว่างเงิน 1,000 บาทกับของในกล่องปริศนานี้น้องไอซ์จะเลือกอะไรคะ
<laughs> ไหนขอดูหน่อย
LOL
รู้ได้ไง
LOL
รู้ได้ไง
เรารู้ได้ไงอ่ะ
มันจะเป็นทรงกลมแบบนี้
เอ้ย
อุ้ย แฟนพันธุ์แท้เหรอเนี่ย
เฮ้ยแบ่งให้น้องเล่นด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
เล่นด้วยกันนะคะ
โอเค LOL อ่ะตัวนี้มันจะเป็นแบบของกลมๆ
อ่า ไหนเป็นยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้มันจะเป็น
กล่องสุ่มเหรอ
มันสุ่ม
ช่อ
ใช่มันจะสุ่มค่ะว่าจะได้ตัวอะไรใช่ไหมคะ
เราขอไป
เฮ้ยรู้ทุกอย่างเลย
เฮ้ย
สุ่มเลยนะ
เฮ้ย
<laughs> สุ่มเหรอมันสุ่มเหรอ
เฮ้ยสุ่มเลย สุ่มเลยค่ะ
เอามา
สุ่มเลย
นี่มันจะมีแบบนี้มีทั้งหมด7แบบ
โอ้ยเฮ้ย
อ่ะลองเปิดดูลองเปิดดู
สุ่มดูจะได้ตัวอะไรนะ
อ๋อมันเป็นกล่องสุ่มเหรอ
ใช่ว่าจะได้ตัวอะไรในนี้
แกะให้หน่อย
นี่ว่าจะได้ตัวอะไรใช่ไหมคะ
ใช่
อันไหนพี่ดาวแกะให้
แกะยังไงคะพี่ดาวก็แกะไม่เป็น
<laughs> มาลุ้นมาลุ้น จะเป็นตัวอะไร
มันสุ่มมันสุ่ม
สุ่มยาก <laughs> ออกแล้วออกแล้วมา
เฮ้ย
ดึงดึงดึงออกให้หมดเลยลูก <laughs> แต่ชินก็ลุ้น <laughs> อ่ะมาดูนะหุย
เฮ้ยแต่ชินก็ลุ้นด้วย แต่ชินอยากได้ด้วย เฮ้ย
มันคืออะไรไหนไหนขอดูหน่อย
ขอดูหน่อยค่ะมันคืออย่างเนาะเขากับ
มันเป็นตัวเล็กเหรอ
เขาบ่ถึงคือกันเด้อ
<laughs> ไหนไหนน้องไอซ์แกะให้ดูหน่อย
อันนี้มันคืออะไรอ่ะอุ้ยอันนี้รองเท้า
เฮ้ย อ๋อมันต้องไปประกอบโอเคเก็บดีๆนะดีใจไหมเนี่ย
เหรอ
ดีใจค่ะ
อ๋อนี่ใส่ไว้ในนี้ลูกเดี๋ยวมันหายเออ อ๋อมันต้องประกอบดาว
หรอ
ไม่ได้ประกอบค่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันตอนเด็กไม่เคยเล่นตอนเด็กเอาใบตองมาขีดขีดขีดแต่แล้วทำเป็นหัวตุ๊กตาสรุปมันคือตัวอะไรคะโชว์หน่อยค่ะ
นี่กระเป๋า LOL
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 นี่ค่ะ
ไหนประกอบให้ดูหน่อยอ๋อมันเป็นอย่างนี้เรามาประกอบกัน
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะอันนี้คือเสื้อ
ตอนแรกเปิดมานึกว่าขนมนะ
เออฉันไม่รู้ว่าน้องจะชอบอะไรไงไปเดินร้านของเล่นเห็น
เขาแนะนำเหรอ
เขาบอกว่าอันนี้เด็กเด็กชอบ
อ่า
ก็เลยเอามานี่คือของขวัญที่ซื้อให้น้องนะคะเป็นของขวัญวันเกิดน้องไอซ์นะคะที่พี่ดาวรับปากว่าจะซื้อให้น้องไอซ์นะคะเป็นไงบ้างดีใจไหมคะ
เออ
ดีใจมากค่ะต่อไป
ชอบอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ประกอบเสร็จแล้วมันเป็นไงไหนขอดูหน่อย
มันจะเป็นยังไง
อ๋อนี่เหรอมีกี่ตัว
มี2ตัวค่ะนี่คือสัตว์เลี้ยงนี่คือตัว
อ่า
แล้วเขาชื่ออะไรคะตั้งชื่อให้หรือยังคะ
เจ็ดมิน
จัสมินเหรอคะ
เจ็ดมินโอ้
จัสมินอันนี้คือน้องอะไร
น้องหมา
น้องหมาชื่ออะไรคะ
ปิกาจู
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 <laughs>